สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวกินมะเขือเทศกันนะคะทุกคน
ว้าว
วันน่ากินไหมคะทุกคน
ฉ่ำมาก
วันนี้เราจะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ มะเขือเทศนะคะ <laughs> เดี๋ยวนี้ชอบมะเขือเทศแล้ว เพราะว่ามันอร่อยดี
ก็พยายามฝึกกินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่อย่างน้อยก็ผ่านมาได้ด้วยดี <laughs> อันนี้ลูกแรกนะคะ
อื้อฮือ เยี่ยมไหมคะ พูดเลยค่ะ ไม่เป็นไร พูดได้เลย รีวิวไปด้วยว่าเป็นไงคะ รู้สึกไงคะ ก็พูดเลยค่ะ พูดส่งเสียงมาเลยค่ะ ไม่ต้อง เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็ได้
มันอร่อยมากเลยอ่ะ
อือฮึ
ลูกนี้ ลูกนี้ก็แตกเลย <laughs> โอ๊ย
โอ้ แตก
ลูกนี้เอาลูกนี้ดีกว่า
แตกแบบ ฉ่ำ อือฮึ อื้อฮือ สีเนี้ย สีเนี้ยจะหวานค่ะ นะ สีเนี้ยจะหวาน อือฮึ เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อืม หวานไหม
นิ่ม
นิ่มหวาน เก่งมากค่ะ <chuckles>
มาก
ค่ะ
โอเค อยากทำเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์
อืม
ลูกนี้มีกินไหม
อืม น้องกิน ให้มีกินก็ได้ มีชอบกิน
อันนี้อันนี้โปรเด็ดไปให้มี
ค่ะ
อืมอะไรไหม
อื้อฮือ อื้อฮือ
ดูสีบ้าง
อื้อฮือ อื้อฮือ ฉ่ำเวอร์
ฉ่ำมือ
อือฮึ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
พอยัง
ขอตัวลาไปกินก่อนนะคะทุกคน
โอเคค่ะ
คลิปมีแค่นี้แหละค่ะทุกคน
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
สวยมากนะคะ อืม น่าทานมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำให้ใหม่นะคะ มา เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำคลิปใหม่ ๆ ให้ดูกันอีกนะคะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย สวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ